สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นพพร ตันติรังสี ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 วันนี้จะขอมาเป็นตัวแทนกลุ่มศูนย์สุขภาพจิต กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข พูดคุยถึง กว่าจะมาเป็น Mental Health Check In นะครับ หลายท่านอาจจะยังสงสัยและไม่ทราบว่า Mental Health Check In คืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมาได้เล่าให้ฟังกันนะครับ Mental Health Check In คือโปรแกรมครับ เป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับ โปรแกรมนี้ใช้เพื่อที่จะประเมินปัญหาสุขภาพจิตของคนไทยนะครับ มีการประเมินอยู่ 4 ปัญหาด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ปัญหาเรื่องของความเครียดเรื้อรังนะครับ ปัญหาเรื่องภาวะซึมเศร้า ปัญหาเรื่องการฆ่าตัวตาย และปัญหาเรื่องภาวะเหนื่อยล้าหมดไฟในคนทำงานนะครับ Mental Health Check In มีอายุนะครับ ณ ปัจจุบันก็ครบรอบ 1 ปีนะครับ ถามว่าที่มาที่ไปของโปรแกรมตัวนี้คืออะไรนะครับ โปรแกรมตัวนี้มีที่มาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 นะครับ ตั้งแต่ระลอกแรกนะครับ การทำงานของ งานทีมสุขภาพจิตเนี่ย เราไม่สามารถลงพื้นที่ได้ เราไม่สามารถไปประเมินปัญหาสุขภาพจิต และก็ให้คำแนะนำนะครับในการปฏิบัติตัวแบบเห็นหน้าตัวต่อตัวได้นะครับ เพราะว่าเราต้องมีการ distancing หรือว่าเว้นระยะห่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางกลุ่มศูนย์สุขภาพจิตเลยก็เลยมาพูดคุยกันครับว่าเราจะต้องมีโปรแกรม 1 ตัวครับที่จะเป็นตัวกลางในการประเมินปัญหาสุขภาพจิตนะครับ โปรแกรมที่ 1 คือต้องใช้งานง่ายนะครับ 2 คือประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย และ 3 คือเราต้องมีข้อมูลหลังบ้านที่ดีนะครับ เพื่อที่จะให้ ข้อมูลหลังบ้านเนี่ย ส่งข้อมูลคืนให้กับพื้นที่ในการที่จะประสานงานติดต่อกับผู้ได้รับผลกระทบที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพจิต 4 ด้านนะครับ โดยจะเป็นลักษณะการทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ ทีมสุขภาพจิตในพื้นที่เนี่ยจะใช้วิธีโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับ โดยณปัจจุบันนะครับ 1 ปีผ่านไปโปรแกรม Mental Health Check In เป็นโปรแกรมหลักของกรมสุขภาพจิตในการให้การช่วยเหลือประชาชน กลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับ ในปัจจุบันมีผู้เข้าใช้งานแล้วรวมทั้งสิ้น 1,700,000 คน ซึ่งถือเป็นโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพและสามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพจิตได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ